Coming like a Hellcat.
สวัสดีจ้า กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะจ๊ะเย้เนี่ยนะเปิดคลิปไม่เหมือนกันสักครั้งอ่ะไม่ต้องมาทักผมนะเออ
<chuckles> เราผิดพลาดนิดนึง
โอเคครับมีคนตายตั้งแต่ต้นคลิปแล้วจังหวะเนี่ย อุ้ยเวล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 มา
สัตว์เลือกกูอี
เอาละครับมีคน โอ้บอลเลเกอร์พวกมึงเฮี้ยมากเลย ทำอะไรกับพึ่งน้อยกูเนี่ย
อ๋อพึ่งตาโตใช่ไหม <laughs>
อ้าวไอ้บอลทำอะไรไปเนี่ย เออนี่นะ
เพราะกูเกลียดผึ้งกูเกลียดผึ้งมึงไงกูก็เลยส่ง texture นั้นให้ไปไปให้
เว้ยเฮ้ยผมไปมันมันหัวแก้วเนี่ยมันผมเอามาดัดแปลงใส่ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปทำใหม่อีกทีนึงอันนี้ผมทำลวกๆไงเวลามีน้อย โอ้บายพึ่งกู มึงรู้ใช่ไหมว่ากูคง
เพราะกูเกลียดผึ้งมึงไง
มึงรู้ใช่ไหมว่ากูคงไม่ใช่ texture มึงแบบเนี้ย
ก็กูเกลียดผึ้งมึงไงกูก็เลยส่งไฟล์นั้นที่มีผึ้งตาโตให้ไง
โอ้บายมึงกูอ้าย ไปมึงใส่ชุดเกราะดิพี่ Wither นะมึง
กูเงี้ยแหละกูเฟี้ยวพอ
Wither นะมึง
<chuckles>
ถ้าตัวแตกมาแล้วกูจะหาให้ ไปเออนี่ใช่แล้วผมบอกว่านี่ผมจะพาไปดูเหมืองให้มันนี่เหมือง อันนี้ผมขุดคนเดียวนะมันไม่ได้ขุดเพราะว่าผมมาทำบ้านหลังนี้ก่อนมัน อืม นะ นี่อ่ะถ้าไม่เจอเพชรแบบเป็น stack stack ก็เอาเถอะคอยดูเอาแต่ลาวาเยอะนะผมบอกเลยลาวาเยอะมาก อันนี้ตรงกับไอ้กับฟาร์ม guardian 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 นี่ นี่โอ้โหดูผมขุดยาวมากนะนี่ นี่ ยาวจริงผมขุดยาวจัดๆเลย แต่ปัญหาจะไปทาง เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงกูยังเหมือนเดิมไหมเนี่ย โอเคเสียงเหมือนเดิม ไม่ได้นะกูห่วงเสียงกูมากเลยนะ เอ่อไปทางไหนดีวะ
แววมันชอบเสียงที่มันดังอู้อู้อะ
เออเออเออเสียงมันเฟี้ยวงอดิ
กูโคตรเกลียดเลยไอ้เหี้ยเสียง
จะไปทางไหนดีวะ
สักทางอ่ะมึงคิดว่าทางไหนยาวสุดอ่ะ
ทางที่มึงมองไปแล้วมันไม่มีลาวาทางนั้นแหละทางนี้แหละ น่าจะยาวมั้ง เพราะว่ากูว่าขุดยาวอยู่อะ
ว่ามันต้องขุดบล็อกสองบล็อกสองบล็อกวะขุดแค่สองบล็อกเองไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดเลย
อ่ะ อ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วก็ดีจะตายห่า ป่ะ
มันบินไม่ได้
อ้าวจะบินทำเหี้ยอะไรในเหมืองอะกูขุดแค่นี้ pickaxe netherite กูก็จะแตกอยู่แล้วไอ้ห่า อ่าไปเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมพาไปโน่นดีกว่า เอ่อไปไหนวะ กูคุยกับใครเนี่ย
ไป
part หน้าจะไปไหนนะที่กูบอกมึงเมื่อกี้กูลืมไปกันเนี่ย
ก็ลืมแล้วเนี่ย
เออไปไหนวะ
ไม่รู้จะไปไหน
อ๋อเออ ไปสังหารมังกือซะหน่อย อ่ะตรงนี้ก็ได้ เอาไปสร้างเลยมึงอะ สร้างแล้วถอยออกมาตอนแรกธนูกูมีประโยชน์สุดแล้วจริง นะถอยมาถอยมาถอยมา อ่าอันนี้มาสังหารโชว์นะครั้งที่แล้วไม่ได้สังหารโชว์เพราะว่า ไม่ได้อัดนั่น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  นั่นนั่นนั่นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้น ตรงอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นอืม ไปไหนวะ นั่นแน่นั่นแน่โชว์มาแค่ติ่งโชว์มาแค่ติ่งเหรอมึง โชว์มาทำไมแค่นี้อ่ะเอาบอลหน้าหน้าทีมแล้วเว้ยไป น่า เอาแล้ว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  เออ ตายตาย เย้เด้อ
ได้ปะ
ได้ได้ได้ตรงกู ทำทำไม่ได้ก็เอาเหอะชิบหาย
กว่าจะพาหัวได้ไอ้เหี้ย
<laughs> ไปตอนไปสร้างเบียร์คอนกันดีกว่า เนี่ยตอนกลับกูชักอยากจะบินละ
ก็ถึงบอกไงขุดสูงประมาณสามบล็อกเนี่ย
สวย <laughs> สวยว่ะไอ้ texture นี่มึงเนี่ย
สวยตรงอันไหน
สามมิติ
แต่มันแดกสเปคเลย
เอ่อ ยกเว้นของพี่อะน้องของพี่ก็แรงพอตัว
อุ้ย
<laughs> แรงเกินไอ้สัตว์แรงจนจะได้ฮาร์ดดิสก์อีกตัวหนึ่งอะไอ้เหี้ย อ่ะผมเป็นคนโหลดเยอะไงอืม ถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันก็คงไม่ต้องบอกนะว่าโหลดอะไรอ่ะอืมนั่นละ <laughs> ไป อ๋อ สวัสดีแพท
อ๋อไอสัตว์เอาตีกูไอเวร แล้วมันจะขึ้นทางกันทำไมวะฮะ
อืม นี่ไง
โอ้โหไอ
ถังน้ำไงไม่เคยเห็นเหรอเอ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 อไอ้เหี้ยกูโดนดูด วิเหี้ยแหลกสัตว์บริษัทเดเทอร์โอ้อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะเกาะอยู่ทางไหนปัญหา บ้านอ๋อบ้านอยู่นี่
เอ้า มึงเป็นคนขุดเองไงเทะ
<laughs> กูไม่ได้ขูดอันนี้มันติดกับเลวีนวะ ก็ตอนแรกกูขุดตรงไว้ใช่ไหมล่ะอันนี้มันติดเลวีนไง เดี๋ยวเดี๋ยวการเดียนสังหารปลาหมึกว่ะ อุ้ยลงมา โอ้ยกูเลยชอบบล็อกยานี่จริงๆอะเจ๊เต็มบล็อกนะ แต่มันจะเขียวเกินไปหน่อยหรือเปล่า ครั้งที่แล้วใครสร้างว่าเบียร์คอนอ่ะ
มึงอะ
อ่านั่นต่อไปนั่นต่อไปฮะ
เอ้ยกู
ใครสร้างกันแน่
กู กู
มึงเหรอ
เออ
เอ่อแป๊บนะเดี๋ยว อุ้ย โทษครับผมลืมปิดเฟซ เดี๋ยวนะเบียร์คอนมันสร้างไงวะลืมไปละ เวรกรรม
กระจกครอบแกข้างล่างมัน obsidian
เออ obsidian
ต้อง
เอออุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลกทำไมแหลกแล้วเนี่ยเพิ่งมานะเนี่ย แต่ว่าใครสร้างเราก็ได้ achievement ไม่ใช่เหรอวะ ไปลงเฮ้ยดีเสียงประตูโคตรเพราะผมพูดเลย
กูได้ไปยังวะ
จบ
กูสร้างไปแล้วอ่ะ
เออนั้นกูสร้างถึงแม้ว่าจะได้ achievement กันทั้งคู่แหละ แต่แน่ <laughs> ว้าวได้แล้ว เย้ คำถามคือ เอาไปไหนอ่ะ
ก็ถ่ายจำไปแหละ
โอ้เสียงประตูนี่ เออเชือกไผ่เราะซะเหลือเกิน ไปเอาไว้บ้านเก่าดีกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเอาสูตรก่อน สูตรรู้เตี๋ยวเนี่ยมาโอเคไป ไปบ้านเก่าไปเผชิญความแหลกกันดีกว่าไป ไปป่ะน้องน้องไปเปล่า
ว่า
มา
สร้างฟาร์มเหล็กที่นี่ดีกว่า
โอ้มึงยังเอาอีกเหรอไอเหล็กบ้านนู่นมึงใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดมึงอย่าเอาอย่าหาความแหลกมาเลยจริงๆอุ้ยรางรถไฟสามดีเพิ่งเห็น
<laughs>
มา ไป โอ้ย
โอ้พึ่งมึงบินมาถึงนี่เลยวะฆ่าพึ่งแม่ง
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ถ้ามึงฆ่าเพื่อนกูกูเผาบ้านมึงทั้งหลังเอาสิเอา
อย่างนี้
อ่ะดูดิเอาว่าใครจะคุ้มกันเอาสิเอา นั่นแหละตกน้ำเองกูตกน้ำอีกแก เสียงอันไพเราะโอ้โห โอ้ my god ไพเราะเดี๋ยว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 กูไปไหนเนี่ยเบียร์คอนอยู่นี่เดี๋ยวนะ เอ่อ เหล็ก โอ้น่าเสียดายมาหาเสียงไอ้นี่ไม่เจอไอ้ห่า หาเสียงอันนี้เจอกูว่าเพราะเลยนะจริง เสียงเชสโหรถไฟอย่างสามดี แต่เตียงมึงไม่สามดีนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย อ่ะปักคืนละ แม่ วางไปแป๊บ แป๊บ เออได้สักทีหาแวบ ว้าว น่ะแก้ว แหมกูเลยชอบไออักษรตัวนี้จริงๆเลย ตัวอักษรอันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรตกใจปะหรืออะไร
อันไหนอะ
ไอที่มันขึ้นอยู่บนหัวข้าวอ่ะ
อ๋อก็มาตกใจ
นี่แตงโมก็ขึ้นโอ้โหไอ้เหี้ย
แต่กูไม่ได้ใส่แล้วไงมันตกตา
รู้สึกถึงความรู้สึกถึงความแหลก โอ้ texture เพื่อค่าคอมมูปะเนี่ยฮะ โหงัวที่รักโอ้โหงัว สัตว์ เอาด้วย น่ะ โอเคแล้วเราทำอะไรกันต่อดีเออเดี๋ยวนะ น่าสิบอลเราทำอะไรต่อเนี่ย
กูก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
อ่าเวเนอร์ เออเออเอ้ากูชนต้นไผ่กูเลื่อนรถอะไรเนี่ย หรือว่ากูจะเผาไอ้ไอ้นี่มึงดีวะ
ขออะไร
หมู่บ้าน เอ็น พี ซี มึงเนี่ย
ยาไอ้สัตว์ เดี๋ยวไปสร้างทีหลัง
ไปให้กูว่ามึงไม่น่าสร้างแล้วไอ้หมู่บ้านเนี่ยจริงยิ่งสร้างยิ่งแหลกต่อไปมึงกูจะเดินไม่ได้แล้วเนี่ย ทางไงวะเออทางนี้ อ๋อนี่มึงไปเอา เอ็น พี ซี มาจากที่อื่นเหรอเนี่ย
ตรงไหน
ฮะ
เอ เอ็ม บี ซี ตรงไหน
ในหมู่บ้านเหรอที่มึงไปเอามากูเห็นมึงต่อรางรถไฟไปเนี่ย
เออใช่
อ๋อคุณนึกว่ามึงเอามาจากบ้านมา
มัน กูเอาจากที่ใหม่เลย
มันยังเหลืออีกเหรอ ฮะที่ใหม่
เหลืออยู่มันยัง ไอ้ที่เก่าอะแหละ
อ๋อโอ้ยเหี้ย
แต่กูเก็บไว้ไง
ไอ้แก่ไอ้ ไปผมว่ากี่นาทีแล้ววะโอ้โหเพิ่งสิบเอ็ดนาทีเอง ผมว่า ผมเกาะดีกว่าไป เฮ้ยช่วยผมเกาะด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกาะไหน
กูเปลี่ยนใจละกูไม่ถมเกาะดีกว่า กูทำทางเดินบ้านมึงกับมึงดีกว่าปะ กูบอกยาแป๊บ
โอ้ยเหี้ยมึงจะทำงี้เหรอ
กูและขี้เกียจว่ายน้ำจริงๆกูพูดเลย <laughs> โอเคไป เก็บ
ผมจะทำแบบที่เหมือนที่เชื่อมกับเกาะเนี่ย
เออ
เออโคตรเหล่า
ไปเก็บ ชุด เก็บชุดสนามรบซะเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วพี่จะเอายังไงล่ะพี่มึงคิดสิครับ
ดูสิ
อ่าแล้วเราก็เอาชุดเหล็กไปใส่แทน
เหมือนเป็นชุดดีใส่แต่ไม่เสือกไม่ใส่
<laughs> ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมัธยัสถ์หรืออะไร เขาเรียกว่าอะไรวะสมถะเออกูไปมัธยัสถ์ซะแล้ว เค้กยังสามมีเอ้ยมีนี่ขึ้นด้วยนะ
อะไร
ค่าอาหารนะมีขึ้นด้วยเหรอ
เออมีมันจะบอกเลยว่าอาหารอันไหนมาประมาณขึ้นหัวขึ้นกี่อันอะไรเงี้ย
เคคุกกี้หนึ่งอันเนื้อกูยังตั้งสี่อันเนื้อกูสี่อันเท่าพายเลยสัตว์ บ้า แม่ตาแมงมุมก็ขึ้นไหม <laughs> กินไหมเฮ้ยนี่กูทำอันนี้ไปแล้วบล็อกน้ำผึ้ง น่าน่ารัก เออว่ะ เฮ้ยบอลถ้ามึงมีเวลาว่างๆกูขอให้มึงช่วยอะไรกูหน่อยดิอ้าวมึงลงไปไหนวะเนี่ย
ช่วยแล้วอ่ะ
ช่วยเก็บน้ำผึ้งให้กูหน่อยเลย
โอ้ย
กูจะมาทำเป็นบล็อก
วันหลังไปทำ
จะไปทำบล็อกน้ำผึ้ง
วันหลังไป ทำฟาร์มอัตโนมัติ
เออนี่ไอ้ ไอ้ยะไอ้ยะ สวยอ่ะไอ้ยะเฮ้ย มึงไม่ได้ใส่ชุดอะไรใช่ไหมตอนนี้ฮะ ฮะ
<laughs>
มึงหาเรื่องกูใช่ไหม หาเรื่องกูไอ้สัตว์
อย่า
หาเรื่องกูเหรอ
<laughs>
หาเรื่องกูใช่ไหมเนี่ย
เป็นที่อะไรกับกูเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เรื่องทำทางไอ้ที่ผ่านเนี่ยไอ้ทางนี้มันก็ทำมาแล้วมึงจะอายเหี้ยอะไรเนี่ย ไปทำ เออดีแล้วกูก็ไม่ได้เอาบล็อกยามา แม่สวยจริงๆหรือกูมองว่ามันคนเดียวมันสวย ใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเร็ว บ้านมีบล็อกยาปะเนี่ย
เมียกูใช้ถมที่กูหมดเลยเนี่ย
โอ้ เยี่ยมบ้านกูมีด้วยอ่ะนั่นมึงเอาบล็อกดินธรรมดาไปแล้วกัน กูมีบล็อกยาแล้วส่วนนึงอ่ะเดี๋ยวเอามาแบ่งกัน โอ้ เป็นอะไรที่ฟินมากเลย เอา ไปเฮ้ยเดี๋ยวบล็อกดินธรรมดากูลืมเอา ไป
ก็ใช้ไม่เยอะหรอก
เหรอ เฮ้ยปลูกไงดีวะเนี่ย ปลูกให้มันรกเกาะเล่นๆเหมือนกัน ฮะไปไป
อะไรมึง <chuckles> มันก็ต้องทุนอยู่ดีเปล่าวะไอ้
ไป
เอาตรงนี้แหละ
วิ แมวซ่อนฮะ
เริ่มแต่ตรงนี้แล้วกันกูอะ
เอองั้นกูเริ่มจากบ้านมึงก็แล้วกัน
ไม่ได้ทำทางนี้จริงเหรอวะ
เออเดี๋ยว อุ้ยเฮียพอบล็อกหญ้าบล็อกเต็มแล้วมาดูข้างล่างคือทุเรศอ่ะจริง ทุเรศสัสๆอ่ะ ไอ้นี่กูใส่หมวกธาตุน้ำมาปะเนี่ยกูก็ใส่นี่หว่า เดี๋ยวนะมีน้ำนวลหรอมีด้วย อืม นั่นน่ะ อ่า โอ้โหควยกูก็กูก็อุตส่าห์ขนมาซะเยอะเลยมึงใช้แค่เนี้ยอ๋อยัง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 นี่หว่า โอ้ย นั่นน่ะ ไอ้ยะทำเป็นเล่นไปน่ะ นั่นน่ะ เยโดเจียง รู้มึงจะเอาหินมาวางอะ ขอบขอบอะ
ขยายอีกหน่อย
เอาไปเอาไปบล็อกนึงเหรอ
เออ
กูว่าน่าจะต้องอีกบล็อกนึงว่ะ จริง ไม่งั้นนะมันจะดูเป็นฝั่งเดียวกันไป ไม่หรอกเพราะทางอันนี้มึงเป็นสามบล็อกใช่ไหมล่ะทางเนี่ยออกจากมาจากบ้านมึงอะ มึงก็ทำข้างอีกบล็อกหนึ่ง ข้างขวานะ นี่ครับปฏิบัติการการนำทาง อ่าเฮ้ย อ่า กูขอกินน้ำหน่อยเนี่ยกูกินน้ำสามคลิปติดกันเลยมึงเห็นไหมเนี่ยบอล ฮะ ถามจริง
ฮะ
มึงทำทาง มึงทำ เส้นเดียวเนี่ยเหรอ
เออทำเส้นเดียวพอเท่ดิ <chuckles>
โอ้บอลแล้วมึงดูทางหน้าบ้านมึงอะแล้วออกมาทางเดียวทุเรศไอ้เหี้ย เอ้ยแต่กูว่าถ้ามึงเอารั้วมาล้อมอะกูว่าสวยนะ
อืมแต่ประเด็นคือกูไม่ค่อยใช้ไง
มึงเข้าใจคำว่าเพื่อความสวยงามปะ
แล้วแต่มึงอะ
เออ แม่นั่นกูต้องไปเอาไม้ขาวมาซะแล้วมึงชอบไม้ขาวนี่ใช่ไหม
กูเกลียด
<laughs> เออแล้ว ไล่ฟาร์มต้นไม้มึงอะ
อะไรนะ
ฟาร์มต้นไม้มึงอะ
โอ้ยยังยังไม่ยังไม่ได้ปลูกอันนี้หว่า
นี่กูนึกออกเลยนี่ <laughs> กูอะเดินบ่อย
กูจะต่อต่อมัน
กูอะเดินบ่อยมึงอะไม่ได้เดินหรอก
ปาต้นไม้กูสร้างตรงนี้ด้วยกัน
ฮะ เฮ้ยคือกูสาเนี่ยทำทางให้มึงไปสร้างอยู่ตรงนู้นอะ มึงทำตรงนั้นทำไม
กูจะทำลอยฟ้าไม่กูจะทำเป็นเกาะเลย
แล้วกูต่อทางไปตรงนี้เพื่ออะไรเนี่ยฮะ ชาติ
ไม่รู้สิ
เนี่ยพอกูเลือกที่ดีๆให้มันดูไม่รกหูรกตาดูให้มันโล่งๆหน่อยมึงก็ทำแตกต่างอะเนี่ย
อุ่นดีอยู่ใกล้ๆ
เออเอาชิบหายทำเหมือนก็มึงจะนั่นนะนะชิบหายมึงบินเอาง่ายสุดละ เฮ้ยดินบล็อกหญ้าจะหมดละ จะว่ามันสวยมันก็สวยจะว่ามันไม่สวยมันก็ไม่สวยนะบล็อกหญ้าเนี่ย ถ้ามึงลองมองข้างล่างอะนะ ไอ้เหี้ย อ่าฮะอ่า จะถึงยังวะเออถึงแล้ว อุ้ยบล็อกจะหมดพอดีเลย อ่าอีก เอาถ้าเสียงถ้าเสียงไม่เสียงเข้าขอโทษนะครับลืมปิดเสียงแชท อืมอ่ะโอเค อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อืมอ่ะโอเค ไอ้บอลยิมก็คาบร่วมมาเลยก็ได้นะเนี่ย มีเกาะอีกเหรอวะ เออเดี๋ยวนะ อืม โอ้ย เลออีกอะไรวะเนี่ย ไป ไอ้บอลรวมเหลือปะ
ยี่สิบสี่สิบห้า
ไอ้กูจะขุดทำไมดิ กูต้องวางซิ เอาลงมาเลยอ่ะโอเค กินได้แล้วจะมืดแล้ว เฮ้ยแล้วมึงมีแล้วไอ้เกาะนี้มึงมีแผนว่าจะทำอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับพวก ไอ บี ซี เลย
ทำฟาร์ม เอ็ม พี ซี เหรอ
เออ
ดี แต่ฟาร์มเหล็กกูไม่เอาแล้วนะ จริงกูเอียนเหล็กละ
น่าจะทำฟาร์มแครอทกับฟาร์มมันเนี่ยแหละ
เดโดพืชผักสวนครัวในรั้วบ้านฉันนะ ถึงยังเนี่ย อ่า ประมาณนี้ก็ได้อ่ะอ่ะโอเค โอ้โหแม่ดูดีดูดีไอสัตว์ดูดีจะจัดเลยนะ อืมเอาทำมันนี้ไปด้วยไอชิบหาย เดี๋ยวมันก็ลามออกมาข้างนอก โอ้โห นอนเถอะไอชิบหายสปาวอัดหน้ากูเลยมึงดูหน่อย ประตูบ้านไม่ได้ปิดกัน เฮ้ยนอนเฮ้ย
เนี่ย พอดีบ้านพี่มันใหญ่อะ
เย็ดบ้านพี่มันใหญ่ ใช้ใช้ไฟแช็ก infinity ผมไหมพี่
อย่า
แบบแช็กเดียวแบบบึ้ม แบบบึ้มบั้มซัมเบ้อะไรเงี้ย อ้าวอ้าวโทษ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  อ่าฮะโอเค ที่เหลือผมว่าเรา อืมหมดแล้วมั้งอืมเดี๋ยวอันนี้ไปวางหน่อยถอดไปวางหน่อย เฮ้ยบ้านบ้านมึงนี่ใช้ท็อตเป็นหลักใช่ไหม
อะไรนะ
บ้านมึงนี่ใช้ใช้ท็อตเป็นหลักเหรอ
ใช้โคมไฟ
โคมไฟได้ได้ได้ โคมไฟมีน้อยวันเหล็กเดี๋ยวก็เหล็กกัน ถ่าน stick stick อยู่กล่องไม้
อ่า
<laughs> นี่ครับนี่ดูคุณผู้ชมดูดู <laughs> มึงทำยังไงของมึงเนี่ย ฮะไอ้หนูไอ้หนูบอกหมอหน่อยไอ้หนูไอ้นี่หนู
กูไม่ชอบใส่ใส่ชุดเกราะอ่ะ
นั่นมันกูหรือเปล่าไม่ชอบใส่ชุดเกราะนะ
เอ้าเยี่ยมมงกุฎกูหาย กูจะใส่แค่มงกุฎอย่างเดียวอ๋อเจอแล้วมงกุฎกู
แม่ แม่ตั้งตั้งแต่นั้น texture นี่ชักเริ่มเห่อแล้วเนาะไอ้สัส
ใส่แค่มงกุฎก็พอเท่
เย้ได้ใส่มงกุฎกับพอมาซานเป็นไงล่ะมึง ตัวแตกเลยไม่เลยเหี้ย เศษเหล็กโอเค นั้นกูคราฟอันนี้เยอะเลยนะโคมไฟ
เยอะๆเลย
เอาแบบเบิ่มเบิ่มแบบคือลือคือลือ
เอ้าไอ้เหี้ยชุดเกราะกูหาย
<laughs> โอเค ยินดีด้วยเพื่อน ชุดเกราะอะไรของเพื่อนหายเหรอ
ชุดเกราะเอเทอร์ไลท์
เย็ดดีใจด้วยดีใจด้วย
เอาเหี้ยหาย เหี้ยหายไปไหนวะ
เย็ดเอ้ยกูดีใจด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วโอเคอะผมคราฟนี่มาก่อนนะ
เจอแล้วไอ้เหี้ย
เออดีไม่งั้นแล้วมึงต้องไปหา netherite ใหม่อะของกูก็มีตรงตรงกูก็มีแค่สองอันเลย ประมาณนี้อืมฮะ ไฟสว่างสว่างหน่อยนะ เอ๊ะ ในเมื่อมันในโคมไฟเราก็จัดโคมไฟให้มันซะหน่อย อืมอ่ะประมาณนี้ บ้านมันใช้โคมไฟเป็นหลัก โอเค ไปตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย ไปทำไปก่อนนู้นนะวันนี้ วันนี้ไป อืม โอเค ประมาณนี้อ่า นั่นน่ะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะได้ อ่าฮะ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 โอเค <laughs> โอเคเรียบร้อยครับ part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะอืม วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้เราทำอะไรมาลืมไปแล้วอ๋อล่า Wither มา <laughs> ล่า Wither แล้วก็ทำทางที่มันไม่ยอมจะทำสักทีนะอืม ครับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเด้อกด subscribe ด้วยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เหี้ยอย่า
มึงไม่ได้ <laughs> ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
ไม่